เต๋าทีวีพูลเผยรู้สึกไม่ดีหลังคุยกับคนใกล้ชิดเอสกันตพงศ์ขอส่งกำลังใจให้ แฟนคลับคอยส่งกำลังใจให้ต่อเนื่องจากกรณีที่เอสกันตพงศ์นักแสดงและพิธีกรข่าว วูบหมดสติกลางงานอีเวนต์เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม หกหก ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งหนุ่มเอสอยู่ในความดูแลของแพทย์แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้ แพทย์ขอดูอาการวันต่อวัน ซึ่งล่าสุดทางด้าน เต๋าทีวีพูลก็ได้พูดถึงหนุ่มเอสผ่านทางรายการเมาส์มันคันปากทางช่อง Big Bear Channel โดยทางเต๋าทีวีพูลเผยว่าก็เป็นกำลังใจให้น้องเอสน้องเอสเป็นคนดีค่ะ เชื่อว่าสิ่งร้ายๆต่างๆต้องผ่านไป ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องบางเรื่องเราไม่สามารถพูดออกอากาศได้นะคะ นอกจากนี้เต๋าทีวีพูลยังเผยอีกว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องเพราะน้องเป็นคนน่ารักและคนดีมาก ขอให้ครอบครัวแข็งแรงเพราะเมื่อเช้าเราฟังพูดมาแล้วเราตกใจเราตกใจนะคะรู้สึกไม่ดี ก็ไม่ขอพูดดีกว่าพูดแค่นี้พอ